Sleeping เดี๋ยวพาไปส่งเขาให้ซัตเตอร์เพื่อนรักนะคะ ได้เลยได้หำอยู่ร้าน ซัตเตอร์เพื่อนรักหิวเขาพี่น้องต้องเอาเขาไปส่งเพิ่น รัดคิวให้ย่านเพิ่นหิว โอ้ ซอยเศรษฐีเนาะ โอ้แม่นอยู่โอ้ มันนะโอ้ โอ้ซิกแพค ป้าโถซิกแพค
เจ้าว่า
หกสิบ
เส้น
เมื่อก่อน <laughs> เส้นอย่างบุญซอยเศรษฐีเพิ่นน่ะรถงามเพิ่นเพิ่นน่ะ หิวบ่เพื่อน
อยู่ชีวิตตี
โอ้ยบ่มีเงินทอนเด้
ชีวิตตีวันไอ้จังอันทอดนอกกันเลย
อัน
ยังบ่
ค่าส่งบ่ได้บ่สิบบาท ค่าส่งเนาะ
บ่
เฮ้ยเฮ็ดหยังหนูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะพูดขายของว่าขายของเกินราคา
<laughs> บ่มีดอก
สั่งราคาหนึ่งมาส่งอีกราคาหนึ่ง
รถแลกแจกแถมตลอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับพี่ผิงเร็ว สวัสดีครับพี่ผิงเร็วอร่อยไหมติ
เฮียอย่าอย่าเรียกพี่ให้เรียกเฮีย
อ่ะ
อาเฮียอาเฮีย
<laughs> อย่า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 ขึ้นเสียงสูงนะลูก
อาเฮีย
เบยสเติร์
อย่างชีวิตเอบอล
โอ้เลิกงานป่ะเนี่ย
เดินจะโดนแล้วจะเสานอน
เฮ็ดงานให้มันมันคือเตะบอลแน่
วะเตะบอลมันเก่งอยู่ดิ
ดื้อ
ว่ากับธนาก็สองหนึ่ง
อู้ขี่คุย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากวนคนเฮ็ดงานอีกแล้ว เฮ็ดแจ่วบักม่วง
อุ้ยตกใจนึกว่าคน
บ่ได้จวดจ้าดจวดจ้าดครับพี่น้อง
โอ้
ตัวๆเลย นี่
นี่แหละแจ่วที่เราต้องการ
เหนียวๆเลย
บักม่วงยังเฮา
มะม่วงเปรี้ยวบักม่วงใหญ่นี่แหละ
อ่า
ที่เก่า มี นี่นิดหน่อย
ชาไทยชาไทย ของแท้
แซ่บ
สมบัม
รายการอยู่แล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวซิมมึง หาตอนมันกรอบๆมัน นี่พี่น้องซอยหัวหอมใส่พร้อม
อู้แบบโคตรหัวตัวเลย
อืม
อืม นี่แหละ มาบ้านต้น
เอาบ่บอกหลายใหญ่ห่างงัด เดี๋ยว
อืม ป๊าดเสียงกรอบ เป็นไง ของแท้ คือน้ำลายแล้วเด้อ
คือน้ำลายดำแล้วเด้อ
ด้วยกันด้วยกัน
รายการ บักม่วงพี่น้อง มาแต่หน้า อุ้ย กรอบๆเลยนะอืมมึงความอดตัว
เป็นยังไงโคบทตัวภาษาไทยบอกเนี้ย
เอ่อความเข้มข้น
เออ <laughs> ความเข้มข้น
บอกว่าตัว
บู๊ เสียงกรอบไหมพี่น้อง
อืม
เนื้อแจ่วนี่อยากเผ็ดๆจักหน่อยว่าเฮ็ดแบบ
อืม
แบบสูตรซื่นนะพี่
โอ้ เดี๋ยวกัน โอ้มงสมแซ่บกรอบแอมอยากกินด้วยเหรอ
ตรงแถวนั่น
กินอยู่บ่กินอยู่บ่
อืม กินมั้ย
โม แต่ไม่ไม่
เออ โอ้แซ่บเนาะ แต่ว่า ท้องว่าง
เด็กเพชรอืม
หูเลยมันแรงหอดใจ
อืม
โอ้ยเจียวแซ่บด้วยหมอน
ไปง่ายกับสิเล่นเข้าห้องน้ำ
อืม
ได้สูตรมาแต่ภูเขียวหม่องเก่าล่ะพี่
พูดขึ้นวะ จะพึ่งกดว่างด้วยกินอีกก่อน
กดว่างในไผโทรมานี่พี่
นะไทยโทรมา
ประมาณ
อืม
อืม
โทรมาไม่เคยรับเราปิดสายตลอด
อันนี้หมอแคนพี่น้อง เดี๋ยว
เดี๋ยวเลือกออกคือ
มื้อหน้าสิพาหมอแคนมาเป่าแคนให้ฟัง เดี๋ยวหาโอกาสดีๆก่อนพี่น้อง
เออแมนอยู่
นี่ครับหมอแคนที่ละโสดตัวเป็นๆ
ฮัลโหล
หมอเส้นหมอพิมพ์นักร้อง
นี่ลูกค้าก็
มีจ้ะมีมี
ลูกค้ากำลังเข้าพี่น้องธุรกิจเพิ่นวุ่นวาย
ราดหนาถุงหนึ่งเนาะสงสัยเนาะ
บ่มันมากวน
เดี๋ยวจะเป็น
อ๋อโอ
เพิ่นเด้อ
หมอลำให้โอ้ยเดี๋ยวจะเป็นนักร้องให้เด้อค่ะ
เคโอเครอแป๊บนึงได้เลยเด้อ
นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นเมนูเมนูหยังครับนี่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ที่ถามหวานเนาะ
อืม
เออว่ามีความค่ะเจอ
เบิ่งความแรงของพี่
เออเออคือกันแล้วเอาขวดแล้ว
เป็นบรรยากาศรอบร้านพี่น้อง
เพื่อนนี่ไปเพื่อนอยู่ไหม
ประมาณนี้ คนบ่หลายจังว่ากล้ามากวนเพิ่น
กูไปแป๊บนึง
กลับมาที่บักม่วงของเราต่อครับพี่น้อง
หยุดบ่ได้พี่น้อง
อืม
ไล่แตกน้ำแล้วตอนนี้
อืม
ได้น้ำแบบนี้สนใจ ไปขอเบอร์เพที่ในไอฟิล์ม
อืม เดี๋ยวเอาให้เด้อแป๊บนึง
ส่งไปในแชท
ธุรกิจนะ
ไปเหงื่อมาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำเททัวร์ใส่เลยพี่น้อง
นี่อยู่หน้าบ้านแล้วเราเขียนไว้อยู่นั่น
ใส่ถั่วพี่น้อง
ผมบอก
เออ
บ่แม่นบ่แม่นอันคนละเบอร์
เอาเบอร์ไม่หรอวะเปลี่ยนไม่หรอวะ
เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
อืม
อันเบอร์เก่า
ข้าวซึม
อันนั้นเบอร์เก่าตั้งแต่ก่อนเบอร์นี้อีก นี่พี่น้องเพิ่นเทถั่วใส่ อืม ดูความเขาเรียกว่าไงเข้มข้นเออ
ความเข้มข้นความอ้วนตัว
อืมความอ้วนตัว ภาษาบ้านเราพี่น้องใส่เข้าไป อืม
กินไปเสร็จแค่แบบนี้
บักม่วงเปรี้ยวมาก เปรี้ยวกินแก้วแฮม
ตอนเจ็บท้องอะไรสดได้ล่ะตอนเจ็บท้อง
นะ
เข้าห้องน้ำ
อืมแสบท้องเลยแบบ
อืม
กินวะ
เอาเลยเอาเลย
อืมสั่นกินต่อ
อืมเอา <laughs> รายการพี่น้อง
งานแซ่บ
เอาน้องได้แตกด้วย
อื
Oh my god
ม
เอาใส่บักทั่วน้ำบ่
โอ้เผ็ด
ยั่วๆเลย
แค่ไหนวะ
มือแรกจ้ะ
อำลาผ้าจากครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยพ่อกันกินหนาเท่ากินต่อแค่ โอ้เผ็ด
รายการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมดแล้ว